อย
สวัสดีครับผมสองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บังภัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่สอเจ้าเล็กมาก่อน
เอาไปซ้อมที่สจเล็กและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้บอกสอนเราบ้าง
มีสิงห์ดำครับแล้วก็สิงห์ปืนใหญ่
ก็คือพวกพี่ๆน้องๆในค่ายที่นั่นช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ละ
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณหกสิบสองหกสิบสาม
มวยสไตล์ไหน
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่นะราชเดชเคยต่อยกับเขาไหม
เคยครั้งครับ
นานยัง
ไม่นานก็สองเดือนสามเดือน
ประมาณ เป็นไงบ้างวันนั้น
เราก็ชนะคะแนน
เคยชนะเขามาชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ก็ขาดท้าย
อืมวันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อย
ๆร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ก็ต่อยร้อยยี่สิบสี่เนาะ
ครับ
แล้วเขามวยสไตล์
ก็ฝีมือเหมือนกัน
วันนี้มาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ครับก็ น่าจะย้ำได้ครับ
อ่าล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชาติพยัคฆ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
วันนั้นแพ้คะแนน
ว่าไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ต่อให้เขาสองปอนด์ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบห้า
อ๋อวันนี้ต่อยวันนี้ร้อยยี่สิบสี่เท่าเนาะเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ก็พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยนะ
ครับ
และเอาชัยนะกับค่ายด้วย
ครับผม
คุ้มมากี่กิโล
ประมาณห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ก็เจ็ดสิบไฟต์ครับ
คนจังหวัด เด็กสมุทรปราการนะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
สมุทรปราการ ก็ฝาก เอฟ ซี สมุทรปราการครับช่วยเชียร์สองพยัคฆ์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม ครับ